สวัสดีครับ มื้อนี้น้องไผ่สิพาไปเบิ่งห้องน้ำน้องไผ่เด้อครับ มื้อคืนลมแฮงครับ บ่ฮู้มื้อนี้สิลมพายุเข้าอีกบ่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องไผ่แหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจครับ น้องไผ่สิพาไปเบิ่งกันเลยครับ
โอ้ พังเลยครับ โอ้ เปิดออกเลยครับผม หลังคาห้องน้ำน้องไผ่ครับผม ปลิวไปฮอดพุ้นเลยพี่น้อง ครับ เมื่อคืนลมแฮงครับผม ลมพายุเข้าครับ กระจุยกระจายเลย ต้องซ่อมแซมใหม่ครับผม เป็นไงเนาะกับแกล้ เดี๋ยวเบิ่งกับแกล้นะครับ โอ้ย ยังอยู่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องไผ่เด้อครับผม กับแกล้น้องไผ่ครับ เลี้ยงไว้ครับผม ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ นี่น้องไผ่ไปโรงเรียนครับผม ได้นมมานำครับ นี่ก็พังเลยครับ พัง สังกะสีก็ออกเลยครับ ต้องได้ซ่อมแซมใหม่ครับผม สู้ต่อไปครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นครึมๆ ครับ จักสิตกอีกบ่ สิลมอีกบ่ครับ นี่ก็เพิ่งออกครับผม เพิ่งออก ฝนก็ย้อยครับ นี่เป็นกล่องแสงอาทิตย์ ถ้าซั่นส่ำนี้ก่อนเด้อครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องน้องไผ่นะเด้อครับผม ครับ สวัสดีครับ